ก็ สำหรับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ What the Doc นะครับ ก็เป็นเทศกาลที่เราคิดว่า เราตั้งใจที่จะทำให้เป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่เป็นเทศกาลภาพยนตร์ในเชิงสถาบัน ตั้งใจที่จะทำให้เทศกาลเป็น มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับสารคดี จริงๆเริ่มต้นนับตั้งแต่วันนี้เนี่ยหลังจากนี้ไปทั้งปีจนกระทั่งถึงเทศกาลครั้งที่ 2 ในปีหน้าเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะให้มีกิจกรรมในเชิงของสารคดีเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เพื่อจะผลักดันให้วงการสารคดีของเราเนี่ยมีหนังเข้ามาสู่ สายการประกวดที่แข็งแรง สู้กับ บรรดาหนังสารคดีจากต่างประเทศได้
ช่วย
อย่างทัดเทียม
เสริมนิดนึงนะคือหลายๆคนมักจะเข้าใจว่าสารคดีมันน่าเบื่อเนาะแต่ว่าในงานนี้ที่เราใช้ชื่อว่า What the Doc เพราะเราต้องการจะตั้งคำถามว่าตกลงสารคดีมันคืออะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นหนังที่เราเลือกมาในคราวนี้มันมีความหลากหลายมาก หนังสนุกแบบไหนบ้าง บ้านเรามักจะคุ้นเคยสารคดีแบบตามขนบมาแต่ว่าในเทศกาลเนี้ยเราให้ดูหลาย ๆ แบบบางเรื่องแบบ สนุกบรรลัยมากแบบตลกด้วยการเป็นสารคดี คือเรานึกไม่ออกเลยจริงๆว่าสารคดีมันสนุกได้ยังไง ในงานนี้มีหลายเรื่องที่สนุกแบบนั้นเลยแบบหนังสนุกยิ่งกว่าหนัง fiction ก็มีฮะอยากแนะนำให้มาดู
ครับงบประมาณครับเริ่มต้นภาครัฐแต่ตอนนี้สำคัญมากๆครับคือว่า สารคดีเนี่ยถูกมองข้ามมาโดยตลอด แล้วก็เป็นลูกเมียน้อยนะต้องใช้คำนี้ในการผลิตสื่อที่เป็นแบบเรียก long form narrative หรืองานขนาดยาวนะฮะแต่พอถ้าคุณได้ดูงานสารคดีจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างที่พี่ปุ่นเล่าให้ฟังคือมันสนุกมันมีสิ่งดีๆ มันมีเรื่องการนำความจริงมาเล่าด้วยศาสตร์ของภาพยนตร์ ด้วยไวยากรณ์ของภาพยนตร์ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สนุก แต่ทำอย่างไรที่จะทำให้มันเข้าถึงคนดูได้ นั่นคือหน้าที่ของทักก้าหน้าที่ของกระทรวงเสริมหน้าที่ของกระทรวงวัฒน์ที่เป็นแนวหลังละกันนะฮะให้คนที่เขาพร้อมที่จะสามารถจัดหาสิ่งดีๆเนี่ยมาให้คนดูได้ เราก็ถือว่าเรามายืนตรงนี้เพื่อนำงบประมาณบางส่วนมาเพื่อผลักดัน แล้วสารคดีเหล่านี้เมื่อมันทำงานแบบนี้มันก็ขับเคลื่อนสังคมได้ มันขับเคลื่อนคนดูให้ มีความเข้าใจในการชมภาพยนตร์มากยิ่งขึ้นนำไปสู่การเป็นประเทศที่เจริญขึ้น เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมันทำให้เกิดปัญญาครับ มันทำให้เกิดความฉลาด มันทำให้เกิดความรู้ได้ด้วย ปัญหาคือว่าเรามักจะมองแค่ว่าศาสตร์ของภาพยนตร์เป็นเพียงแค่ความบันเทิง เพื่อสนองอารมณ์เพียงชั่วครู่ชั่วยาม แต่สารคดีมันทำให้เรา มีบางสิ่งต่อเนื่องติดค้างอยู่ในสมองต่อไปนะฮะซึ่งถ้ารัฐไม่สนับสนุนสิ่งที่ทำให้ประเทืองปัญญาคนนะครับรัฐควรจะสนับสนุนอะไรดังนั้นแน่นอนครับเราจึงต้องสนับสนุนครับ
พี่ทันสกาคะวันนี้นำหนังเรื่องอีสานอำลามาเป็นมาเปิดในเทศกาลนี้ทำไมถึงเป็นเรื่องนี้ที่จะมาให้แฟนๆได้ชมกัน อีสานอำลาเป็นยังไง
อีสานลำพางพูดถึง ยังไงดีล่ะ ผม
คืองี้
โอเค
อีสานอำพรางเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Doc Club Original ลงมือทำ และทันสกะเนี่ยเป็นผู้กำกับ หนังสารคดีที่ไม่มีหนังฉายในเมืองไทยมานานแล้วเป็น10 ปี ผมก็รู้สึกว่าเราควรจะทำให้ ทันสกะมีหนังที่เข้าฉายในเมืองไทยได้นั่นก็เป็นที่มาของหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้มีเนื้อหาไงเดี๋ยวให้ทันสกะเล่าต่อ
เราตอน ผมคิดว่าจริงๆจริงๆแล้วตอนที่เราคุยกันแรกๆอ่ะคือเราต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับคนอีสาน เราเชื่อว่าคนอีสานอยู่รอบๆตัวเราต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนนอกมากๆผมเป็นลูกคนจีนแคระนะครับแล้วก็จีนแคะแล้วก็โตที่ใต้ไม่มีความเข้าใจเลยเกี่ยวกับอีสานเลยเพราะนั้นพอได้รับเรื่องนี้มาเนี่ยจริงๆเราต่อยอดมาจากไอเดียของอาจารย์ถนอม นะครับซึ่งอาจารย์ถนอมพอได้เสียชีวิตเขามีไอเดียหนึ่งแล้วเราก็เอาไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเนี่ยไปเสริม แล้วเราก็พูดว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีเพราะนั้นสุดท้ายเราก็เลย มาคิดว่าเราจะทำการอธิบายว่าอีสานคืออะไร101หนังเรื่องนี้มันเหมือนเป็นมุมมองจากผมว่าอีสานเนี่ยมันคืออะไรกันแน่จากคนที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอีสานคือผมอยู่ไกลมากอันนี้ต้องเปียอาจจะโกรธนิดนึง
โอเคค่ะวันนี้หนังเรื่องไหนน่าสนใจยังไงบ้างในเทศกาลนี้ในที่เราดูเป็นยังไง
อ๋อ ก็เรื่องอีสานนี่แหละครับก็คือผมอยากดูแบบคือเราอยู่อีสานมาแบบจนถึงปัจจุบันนี้ก็เลยแบบอยากอยู่แบบมุมมองที่อีสานที่มันในรูปแบบสารคดีว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหนังเราค่อนข้างที่จะได้ดูเยอะในที่ผ่านมาครับ
แล้วเราในฐานะผู้กำกับอะค่ะคิดว่าสารคดีอะมันมีความน่าสนใจมีความท้าทายตรงไหนบ้าง
โอ้สำหรับผมโตมากับสารคดีเลยเพราะว่าหนังที่ผมทำอยู่ ก็เป็นหนังที่แบบพยายามทำให้มันเรียวเหมือนสารคดีที่สุดอะครับมันก็เลยแบบโดนเรียนรู้จากสิ่งนี้มาผมก็เลยแบบชอบสารคดีเป็นพิเศษอยู่แล้วอย่างเงี้ย
คุณแววคะในฐานะผู้กำกับสารคดีหนังสารคดีเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะกับ
ก็วันก็เริ่มมาจากสารคดีเหมือนกันหมายถึงว่าหนังเรื่องแรกสุดๆในช่วงสมัยยุคทำหนังสั้นก็คือเป็นสารคดีที่แบบทำขึ้นมาเองแบบอิสระนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ในยุคที่เราเริ่มมาทำ fiction แล้วอ่ะเราก็เอาสิ่งที่เราได้จากการทำสารคดีไปปรับใช้ใน fiction ด้วยซึ่ง สำหรับวันน่ะมันคือเรื่อง reaction ระหว่างตัวละครที่มันแบบดูเป็นจริงที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายให้พี่หมูฝากเลยค่ะเทศกาลภาพยนตร์สารคดีในครั้งนี้ที่แฟนๆจะได้เข้ามาร่วม
สิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้มาชมกันนะครับ จริงๆก็เป็นสิ่งที่ทันสกะได้พูดไปแล้ว ก็คือเรื่องเราพยายามนำเสนอเรื่องความหลากหลายให้มันเกิดขึ้น และหลายคนที่อาจจะมีมุมมองว่าสารคดีเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมาดูงานนี้เลยฮะถ้าดูหนังได้ครบทุกเรื่องเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสุดขอบของสารคดีที่จะเล่าเรื่องไปสู่คนดูเนี่ยมันไปสุดขอบได้แค่ไหน และไอ้สุดขอบเหล่านั้นเนี่ยมันสนุกมันบันเทิง มันบันเทิงทั้งที่บอกว่ามันมีทั้งอารมณ์ขันมีทั้งความแปลกใหม่ มีทั้งเรื่องที่แบบหลุดโลกอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันบันเทิงได้ทุกแบบสำหรับคนที่ชอบความหลากหลายเนี่ยมาดูในงานนี้มันชื่อเทศกาลมันบอกอยู่แล้ว What the Doc อะไรวะสารคดีเนี่ย
มีวันไหน
หนังก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะจากหนังเปิดเรื่องก็คืออีสานอำพราง ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ชมได้ที่ House Samyan แล้วก็ที่ Century Sukhumvit นะครับ ได้ทั้งวัน มา วัดมาตอนไหนก็ดูเรื่องนั้น รับรองว่า รสชาติ ไม่เคยได้ชิมมาก่อนและอร่อยแน่นอน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
หน่อยนะคะ
Welcome to Star Society.